Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ พ่นสีฝาครอบคลัตช์กับฝาครอบจานไฟของเวฟ125นะครับ จากคลิปที่แล้ว เราก็ได้ทำการพ่นยิงทรายนะครับทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ เพื่อ จะมาพ่นสีนะครับนี่นะครับ สีที่ผมใช้ก็เป็นสีประเภทที่ว่าทนความร้อนนะครับ สีนี้มันก็เป็นสีดำนะครับ สีดำเวล มันก็ไม่เชิงว่าเวล สู้แบบสีปกติได้นะครับ แต่ว่า มันก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็จะมาเริ่ม พ่นเลยนะครับ ก่อนที่จะพ่นเราก็ต้องเขย่า กระป๋องสีให้สีมันเข้า กัน ให้มากที่สุดนะครับ ยิ่ง เราเขย่า มากเท่าไหร่นะครับ สีมันก็จะพ่นออกมาได้ดีนะครับ นี่นะครับ เราก็จะพ่นฝา ครอบจานไฟก่อนนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องพ่นแบบบางๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้สีได้เกาะชิ้นงานแบบให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราพ่นหนาเลยเนี่ย มันไล่ยากนะครับ มันไล่ระดับสียากนะครับ แต่ถ้าเราพ่นบางๆเนี่ย สีมันก็จะได้เกาะ กับชิ้นงานได้ดีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะแห้งไวนะครับ เราก็จะได้พ่นทับอีกนะครับ ถ้าเราพ่นหนาเลยมันแห้งช้านะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเริ่มแบบพ่นขอบขอบ นี่นะครับ พอเราพ่นขอบเสร็จแล้วเราก็ขึ้นข้างบนนะครับ นี่นะครับพอแค่นี้ก่อนนะครับ นี่เวลาเราพ่นเราก็เขย่าไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม พ่นฝาครอบคลัตช์ต่อนะครับ ทีนี้ ผมก็จะทำคลิปให้มันไปเร็วๆสักนิดนึงนะครับ เพราะวิธีการพ่นมัน ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ
May fall. I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope and wake up.
หลังจากที่เราพ่นเสร็จเราก็ทิ้งไว้สัก 15 นะถึง 30 นาทีนะครับ นี่นะครับ ชิ้นงานเริ่ม แห้งนะครับ เราก็จะพ่นทับอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ เรากับพ่นรอบที่2ก็พ่นเหมือนเดิมเลยนะครับค่อยไล่ทีละนิดนะครับไล่ตรงขอบข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ไล่มาขึ้นข้างด้านบนต่อนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมก็จะทำวิดีโอให้ไปเร็วสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ จะได้ดูตอนที่ว่าผมพ่นเสร็จนะครับว่าจะได้ขนาดไหนนะครับ
Please don't wait here until your faith is shaken. There's a whole lot of good on your mind and on my mind. And I know that right now I'd like to play the part to
นี่หลังจากตรงนี้ผมก็จะมาแต้มสีตัวอักษรนะครับ นี่ เราพ่นได้2รอบแล้วนะครับ นี่ วิธีการแต้ม ตัวอักษรของผมนะครับผมก็จะใช้ ไอ้เขาเรียกอะไรนะครับ เป็น ไม้กวาดหยักใยนะครับที่ว่าเป็นแท่งๆนะครับอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะถนัดใช้ อะไรนะครับแต่ว่าผมใช้ที่ว่าอันนั้นนะครับ ก้านของมันนะครับก้านใย ไม้กวาดนะครับ ก้านใยไม้กวาดหยักใยนะครับ เราก็จะแต้มสีนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ต้องทำแบบ ระมัดระวังนะครับ ถ้าทางที่ดีก็หาอะไรมาแปะหน่อยนะถ้าสีหล่นทับนี่ สี พื้นที่เราพ่นนะมันก็จะ ทำให้เราเสียเวลานะมานั่งเช็ดอยู่นะ นี่นะ พอหลังจากที่ว่าเราแต้มตัวอักษรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะให้ดู ตอนที่ว่า ผมพ่นเลกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
I give in to
เดี๋ยวมารอรับชมกันเลยนะ
the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
I give in to the lesser fight. My body aches to
นี่นะครับคือชิ้นงานที่ว่า เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปพ่นสีแลกเกอร์อะไรเสร็จสับนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพ ที่ว่าใส่ประกอบกับตัวเครื่องนะครับนี่นะครับ นี่เขาเจ้าของรถก็ได้ไปซื้อน็อตสเตนเลสมาเลยนะครับ ก็เลยทำการใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็จะให้ดูอีกฝั่งนึงนะครับ ฝั่งนี้จะสวยนะครับพอเวลาเราแต้มตัวอักษรนะครับแล้วก็บวกกับน็อตสเตนเลสนะครับมันก็ ดูเข้ากันดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากจะทำตามนะครับก็ทำตามแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าเพื่อนคนไหนคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ว่าจะทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ